ดูดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ทางด้านการงาน ปัญหาและความวุ่นวายเดิมๆจะเริ่มคลี่คลาย ดวงการงานเริ่มฟื้นตัว จะมีข่าวดีจากการเดินทางติดต่อเจรจา ค้าขายสำเร็จ หน้าที่การงานก้าวหน้าอย่างชัดเจน ระวังเพื่อนร่วมงานหักหลัง เพราะความอิจฉา ทางด้านการเงินมีความคึกคักมากขึ้น เป็นราศีที่หาเงินเก่ง หมุนเงินคล่อง ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ สามารถพลิกชะตาสร้างเนื้อสร้างตัวได้ หากใครที่คิดจะลงทุน จะสำเร็จสมหวัง ลูกค้าที่เคยติดหนี้ มีโอกาสที่จะกลับมาผ่อนชำระคืน แต่ต้องระวังรายจ่ายจุกจิกเข้ามา ทำให้การเงินผันผวนในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ทางด้านความรักเกณฑ์กลับมาโดดเด่นอีกครั้ง โดยเฉพาะครึ่งปีหลัง คนโสดแฮปปี้มากเพราะได้เจอชายในฝัน พรหมลิขิตที่ได้พบ สำหรับคนมีคู่ ความรักมั่นคง รอรุ้นเข้าพิธีวิวาห์ได้เป็นครอบครัว ทางด้านสุขภาพ ปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ โรคเกาต์ ปวดข้อ ปวดกระดูก และออฟฟิศซินโดรม มันออกกำลังกายทำให้คุณดีขึ้นได้ วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวง ร่วมทำบุญปล่อยสัตว์ใหญ่ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนก ปล่อยปลา